สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อลุ้นความเป็นไปได้ที่เรากำลังจะได้เห็นรถหุ้มเกราะสายพันธุ์ไทย Phantom-S 4x4 รวมร่างกับอาวุธนวิถีต่อสู้อากาศยานแบบ Saab RBS 70 NG ซึ่งเป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานระยะใกล้ที่ดีที่สุดของโลกอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เมื่อไม่นานมานี้บริษัทพนัส แอสเซมบลีย์จำกัดได้แสดงภาพจำลองรถหุ้มเกราะล้อยางแบบ Phantom-S 4x4 ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งดูจากลักษณะภายนอกแล้วคาดว่าน่าจะเป็นแบบ Saab RBS 70 NG ซึ่งในภาพมีทั้งรถฐานยิงและรถเรดาร์ซึ่งทั้งหมดเป็นรถหุ้มเกราะแบบคล่องตัวสูงสัญชาติไทยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับโครงการนี้สามารถเป็นไปได้ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือ 1. โครงการของกองทัพเรือสำหรับสอรฟ.กองทัพเรือไทย มูลค่า 245 ล้านบาท คาดว่าจะจัดหามา 1 ระบบจำนวน 5 ชุดยิงครับ ซึ่งโครงการนี้บริษัท Data Get จำกัด ได้รับชัยชนะในการดำเนินโครงการไปแล้ว คาดว่าพวกเขาจะเลือกระบบต่อต้านอากาศยานระยะใกล้แบบ Gibka-S ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ของรัสเซีย โดยรถที่ใช้บรรทุกลูกจรวดและรถเรดาร์จะเป็นรถหุ้มเกราะแบบไทเกอร์ 4x4 แต่อย่างไรก็ตามตัวรถหุ้มเกราะนั้นเราสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ Phantom-S 4x4 ของไทยได้ครับ อันนี้น่าลุ้นให้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าการซื้ออาวุธครั้งนี้จะทำให้บริษัทของคนไทยได้รับผลประโยชน์ตามมา แอดมินมั่นใจว่ารถหุ้มเกราะของคนไทยนั้นไม่เป็นรองรถฝรั่งอย่างแน่นอนครับ หรือ 2 นะครับ โครงการนี้อาจจะเป็นการเสนอโครงการระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ให้กับกองทัพอากาศไทยจำนวน 1 ระบบก็เป็นได้ครับ ซึ่งมูลค่าโครงการปี 64 นี้อยู่ที่ 940 ล้านบาท และคาดว่านี่น่าจะเป็นเพียงงบประมาณก่อนแรก ซึ่งโครงการน่าจะผูกพันกันราว 2-3 ปี ดังนั้นมูลค่าโครงการสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ราวๆ 3,000 ล้านบาทครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้เห็นรถหุ้มเกราะสายพันธุ์ไทยร่วมร่างกับระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่จัดว่าแจ่มสุดๆ อย่าง Saab RBS 70 NG คงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยสำหรับชาว FC ไทยอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าได้จริงเราก็น่าจะได้ความรู้ต่างๆมากมาย เช่นการติดตั้ง การศึกษาระบบต่างๆ เอาไว้พัฒนาต่อยอดอาวุธของเราเอง อีกทั้งยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับบริษัทของคนไทยอีกด้วย งานนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพของอาวุธทั้งสองชนิดนี้กันต่อเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นจะมีประสิทธิภาพแบบไหนเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้แบบ Saab RBS 70 NG นั้นถือได้ว่าพวกมันเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงโดยรถฐานยิง1คันสามารถติดตั้งแท่นยิงจรวดได้3ลูกมีระยะยิงไกลสุด8กิโลเมตรและสามารถยิงอากาศยานที่บินสูงถึง 5,000 เมตรแต่แอดมินคาดว่าระยะยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดน่าจะอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตรครับนอกจากนี้พวกมันยังสามารถทำการยิงขณะเคลื่อนที่ได้ด้วย คุณผู้ชมครับการค้นหาเป้าหมายของ Saab RBS 70 NG นั้นสามารถค้นหาเป้าหมายด้วยกล้องตรวจจับความร้อนและระบบเลเซอร์ลูกจรวดเป็นชนิดยิงแล้วลืมหรือ Fire and Forget กล่าวคือเมื่อทำการยิงจรวดออกไปแล้วลูกจรวดจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้ด้วยตนเองไม่จำเป็นต้องชี้เป้าให้ตลอดเวลารถฐานยิงสามารถค้นหาเป้าหมายใหม่หรือถอนตัวออกจากพื้นที่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับข้อดีของระบบอาวุธชนิดนี้ก็คือ Saab RBS 70 NG สามารถติดตั้งบนรถฐานยิงได้หลากหลายรูปแบบรวมไปถึงรถหุ้มเกราะสัญชาติไทยอย่าง Phantom-S 4x4 ลูกจรวดสามารถเก็บไว้ได้นานถึง 30 ปี พวกมันสามารถปฏิบัติการแบบเครือข่ายทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศสมบูรณ์ขึ้นหรือสามารถปฏิบัติการได้ด้วยตนเองเดี่ยวๆเป็นระบบ Stand Alone ก็ได้และสามารถติดตามไปคุ้มกันให้กับหน่วยทหารในแนวหน้าได้ทุกที่ของสมรภูมิการรบเรียกได้ว่าอุ่นใจหายห่วงเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับต่อมาเรามาดูระบบที่2กันบ้างนะครับนั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Gibka-S นั่นเองครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้แบบ Gibka-S เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยสัญชาติรัสเซียซึ่งพวกมันขึ้นชื่อเป็นอย่างมากในฐานะเจ้าพ่อแห่งแซมของโลกครับโดยระบบ Gibka-S นั้นใช้แท่นยิงจรวดแบบอิกลาและอุปกรณ์ควบคุมการยิงต่างๆเข้าไปติดตั้งบนรถหุ้มเกราะไทเกอร์ 4x4 อเนกประสงค์ความคล่องตัวสูงระบบต่อต้านอากาศยานชนิดนี้เหมาะสำหรับยิงใส่วัตถุที่บินต่ำมากเช่นโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์ Gibka-S สามารถยิงไปที่เป้าหมายทางอากาศขณะที่พวกมันแล่นด้วยความเร็วสูงถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้และสามารถยิงได้พร้อมกันถึง 4 ลูกเรียกได้ว่าเมื่อยิงออกไปแล้วเป้าหมายมีโอกาสไปเฝ้ายมบาลเป็นไปได้สูงมากๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับอาวุธทั้ง2ชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมชอบฝั่งไหนครับถ้าเป็นฝั่งของทางรัสเซียก็จะเป็นแบบ Gibka-S นะครับซึ่งรูปทรงก็ดูสวยงามแล้วก็ทันสมัยเลยทีเดียวโดยภายนอกนะครับแอดมินมองว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีความเล็กกระทัดรัดและประสิทธิภาพแอดมินก็คิดว่าเชื่อถือได้เลยทีเดียวครับ หรือว่าท่านใดนะครับจะมองไปที่ของสวีเดนครับนั่นก็คือเจ้า Saab RBS 70 NG นั่นเองครับโดยรวมแล้วแอดมินมองว่าของ Saab เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับแล้วก็ระยะยิงไกลกว่าด้วยแต่ว่าลูกจรวดจะน้อยกว่า1นัดนะครับดังนั้น เพื่อนๆนะครับชอบแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมให้กำลังใจนะครับบริษัทพนัสซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติของคนไทยครับให้รถเกราะของเรานะครับรถเกราะของคนไทยได้เข้าร่วมโครงการอาวุธในครั้งนี้ด้วยครับดั่งคำขวัญที่ว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเอาเป็นว่าวันนี้นะครับแอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ